นี่คือหูฟังแคปซูลแบบหนีบที่เสียงโคตรดีในราคาแค่ สองร้อย บาท
บอกแฟนเก่าเธอว่าอยากจะมีปัญหาก็เข้ามาเลย
JOVITEK EP ยี่สิบแปด หูฟังบลูทูธแบบหนีบใบหู กันน้ำกันเหงื่อระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ สามารถใช้ออกกำลังกายได้เลย ในกล่องนะครับจะมีคู่มือการใช้งานสายห้อยคอ เคสซิลิโคน และสายชาร์จ ดีไซน์หูฟังแบบแคปซูลนะครับ มีจอ แอล อี ดี บอกสถานะอยู่ตรงกลาง ต้องบอกเลยว่าการดีไซน์สวยและเท่มากๆนะครับ และหูฟังเป็นซิลิโคนนะยืดหยุ่นได้ดี รับรองว่าใส่นานๆได้นะครับ ไม่ปวดหู เชื่อมต่อแบบบลูทูธระยะการเชื่อมต่ออยู่ที่ สิบ เมตรนะครับ ระบบเสียงเป็นแบบไฮไฟแยกเสียงซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันดู
Young, dumb, broke high school kid. I got one, two, three, four, five, six, seven, eight M's in my bank.
เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าฟังจากของจริงเนี่ยดีกว่าฟังในคลิปแน่นอน มีระบบสัมผัสที่ตัวหูฟังนะครับ หยุดเพลง เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลงหรือกดค้างเพื่อเลี่ยง Siri ก็ได้ ตัวแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ สองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้ตลอดทั้งวันแน่นอน ใครที่หาหูฟังแบบหนีบนะครับ ไว้ใช้ฟังเพลง ออกกำลังกาย ดูหนัง ใช้งานทั่วไปนะครับ ตัวนี้แนะนำเลย และสามารถคุยสายผ่านตัวหูฟังได้เลยนะครับ เสียงชัดไม่ delay และข้อดีคือยังได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ไว้ใช้ใส่ออกไปข้างนอกได้อยู่ ทางร้านยังเคลมว่าสะบัดไม่หลุดนะครับ ใส่ขึ้นมอไซค์ได้เลย และออกมาด้วยกัน หก สีนะครับ พิกัดตะกร้าซ้าย ส่วนคลิปหน้ามารีวิว gadget ของใช้ไอทีตัวไหนฝากกดติดตามช่อง Easy Snap แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า